ก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ รู้ไหมตอนนี้อยู่ที่ไหนอยู่ที่ทะเล แล้วก็กำลังจะกลับบ้านแล้ว แต่ว่าเล่นน้ำเสร็จแล้วนะครับ
อืม
อืม
รู้แล้วมาแล้วเคนโดไปนู่นมันเปียกไหนฮะ
ฟังไหน
เร่งไปก็ไปเอ๊ะ
เฉียแฮ่
มันจะปวดฉี่
แฮ่แฮ่
ผมนั่งนี่
เฮ้ยไม่เอา นั่งไหม
ทำไมอ่ะ
ของมันเปียกไหม
ไอเอ็ม ไอเอ็มมันเดินเหนื่อยหน้าไม่อายพระเลยนะ
อ่าได้ได้เข้าไปเลย เอาแก้ววางให้บนนี้
ไอเอ็มเดินเหนื่อยหน้าไม่อายพระเลยนะ
อ่า
อืม
ไม่อายคนมึงบอกว่าไม่อายพระอีก พระบอกว่าพระบอก
ป้าตีเดี๋ยวเอารองเท้าไว้ไหน
วางไว้เนี่ยนะ
ตรงเนี้ย
อ๋อเดี๋ยวพ่อเยอะไปห้องน้ำดิปวดฉี่
อ่ะแล้วเคนโดไม่ไปอ่ะ
จะไม่มันอยู่นี่อ่ะ
มันเปียกแค่ เคนโดไปกับป้าเอ๊ะ
เฮ้ย
เปียกไปกับป้าเอ๊ะ นู่น
คนไล่คนเปียกกันอยู่ ไล่
ไหนพระอ่ะทุจ้ายังนะ มาทุจ้าสิทุจ้า
เปิดไม่เป็นเหรอ
เจ้าสวยๆก้มด้วย
ดูว่าลูกขึ้นยังขึ้นรถยัง
ให้มันบอกยายมั่งมันบอกว่าไหวพระสวยๆมันบอกยายมั่งมันไหวแล้ว ทุจ้า ก้มด้วย ก้ม
โดขึ้นรถยัง
ขึ้นแล้วจ้า
แล้วอยู่หลัง
สวัสดีค่ะ เราบอกมันทีนี้มันบอกแล้วมั่งละ
ทุกคนลากันก่อนครับ
ลืมอะไรกันหรือเปล่า ไม่อะไรลืม
เจอกันคลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์
จะเข้ากุฏิ
กดแชร์ กด subscribe
เดี๋ยวเขาไปห้องน้ำแป๊บนึง
ให้พวกผมด้วยนะครับ
มันจะเข้ากุฏิพระกันแล้ว ผมคุยกับใครวะ
เจอกันคลิปหน้าครับท่านผู้ชม
อ๋อเจอกันคลิปหน้า